ชาแทฮยอน นักแสดงชาวเกาหลีใต้คนนี้ แม้รูปร่างหน้าตาจะไม่ได้หล่อเหลามากเท่ากับดาราแถวหน้า และบางคนอาจมองว่าเขามีใบหน้าที่ดูซื่อๆจนเกินไป แต่เมื่อเขารับบทบาทในเรื่องราวของคนธรรมดาทั่วไป กลับสามารถถ่ายทอดอารมณ์ขันที่เป็นเอกลักษณ์ และสร้างความเชื่อมโยงกับผู้ชมได้อย่างลึกซึ้ง ด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นมิตร ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม และบุคลิกที่มีอารมณ์ขันทำให้ชาแทฮยอนได้รับความนิยมอย่างมาก จนเคยได้รับการโหวตจากผู้ชม ให้เป็นนักแสดงชายที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเกาหลีใต้เป็นอันดับหนึ่ง ต่อเนื่องยาวนานถึง 18 สัปดาห์ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง ศิลปินที่มีความสามารถรอบด้านของเกาหลีใต้ ที่ชื่อว่าชาแทฮยอนคนนี้กันค่ะ ชาแทฮยอนเกิดที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ในปี 1976 พ่อแม่ของเขาเป็นนักพากย์เสียงมืออาชีพของบริษัทกระจายเสียง ดังนั้นจึงนับได้ว่า เขาเองก็เกิดในครอบครัวที่อยู่ในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง โดยในช่วงที่อยู่ระดับประถมศึกษา เนื่องจากทางบ้านลงทุนล้มเหลว จึงทำให้เป็นหนี้สินจำนวนมาก เขาเลยต้องไปพักอาศัยอยู่กับญาติระยะหนึ่ง จากนั้นตอนอายุ 19 ปี เขาได้เข้าร่วมการออดิชั่นของสถานีโทรทัศน์ KBS โดยเขาได้รับเหรียญทองแดงมาได้ ปีต่อมาเขาก็เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ในฐานะศิลปิน ในช่วงแรก เขาได้เล่นเป็นตัวประกอบ เขาใช้ชีวิตเป็นนักแสดงที่มีบทบาทน้อยเช่นนี้นานหลายปี แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อกับสิ่งนี้ เพราะเขาถือได้ว่าเดบิวต์เร็ว ถึงแม้ว่าจะผ่านไป 10 ปี แล้วยังไม่ดังนัก ตอนนั้นเขาก็จะอายุแค่ 30 ปีเท่านั้น ซึ่งถ้าอยากเปลี่ยนสายงานขึ้นมาในตอนนั้นก็ยังถือว่าทันอยู่ ต่อมาด้วยประสบการณ์การแสดงที่มากขึ้น ชาแทฮยอนก็ค่อยๆมีบทบาทมากขึ้น โดยในปี 1998 เขารับบทเป็นแพทย์ศัลยกรรมประสาทมือใหม่ ในซีรีส์เรื่อง Sunflower ลิขิตฝันเดิมพันรัก การแสดงที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ประดิษฐ์มาก บวกกับความมีอารมณ์ขันที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เขากลายเป็นตัวโจ๊กของซีรีส์ ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเริ่มเป็นที่สนใจจากผู้ชมผ่านซีรีส์เรื่องนี้ จากนั้นเขาก็ได้เป็นนักแสดงนำในเรื่อง Into the Sunlight ของสถานีโทรทัศน์ MBC โดยรับบทเป็นทายาทเศรษฐีที่หัวร้านมาตั้งแต่เด็ก นอกจากอารมณ์ขันแล้ว เขายังโชว์ความน่ารักมองๆอีกด้านออกมาด้วย เขามีเคมีเข้ากันได้ดีกับนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย จางฮยอก คิมฮานึน และคิมฮยอนจู ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีเรตติ้งทะลุ 30% บวกกับซีรีส์เรื่อง Happy Together ของสถานีโทรทัศน์ SBS ที่ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกัน ส่งผลให้ในปี 1999 เขาได้รับรางวัล Baeksang Arts Awards MBC Drama Awards และ SBS Drama Awards เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากทั้ง 3 เวที เขาเริ่มเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นอย่างมากในเวลาอันสั้นทำให้เขากลายเป็นดาราแถวหน้าของเกาหลีในที่สุด ชาแทฮยอนรับบทเป็นพระเอกครั้งแรกในปี 2001 ประกบคู่กับจอนจีฮยอน ซึ่งแสดงในภาพยนตร์เรื่องยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม เป็นเรื่องราวระหว่างคอนยูผู้เรียบง่าย ซื่อบื้อ กับสาวป่าเถื่อนแปลกประหลาด เป็นครั้งแรกของใครหลายคน ที่เพิ่งจะได้สัมผัสเรื่องราวความรักที่ทั้งตลก และโรแมนติกมากไปพร้อมกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นผลงานคลาสสิกของเกาหลี ที่มีการออกแบบ detail ของพล็อตแบบเนียนๆปูอารมณ์ออกมาได้อย่าง smooth ลื่นไหลมากๆ แม้จะย้อนกลับไปดูอีกครั้งตอนนี้ ก็ยังทำให้ผู้คนประทับใจไม่รู้จบอยู่ดี เพื่อนๆวัยรุ่นบางคนอาจไม่รู้ว่า หลังจากที่หนังเรื่องนี้เข้าฉายแล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกไปทั่วทั้งเอเชียกันเลยทีเดียว แต่ถ้าหนังเรื่องนี้มีจุดขายแค่เด็กสาวที่รังแกชายหนุ่มยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม ก็คงจะไม่กลายเป็นหนังคลาสสิกได้ เรื่องนี้มีมุกตลกต่างๆอยู่ ประกอบกับความโชคร้ายของคอนอู ผู้เป็นพระเอก แน่นอนว่านี่เป็นความบันเทิงที่ผู้ชมจะได้รับ แต่ถ้าตั้งใจดูหนังเรื่องนี้ให้ดี คุณจะพบว่านี่เป็นหนังเรื่องหนึ่ง ที่ใช้รอยยิ้มภายใต้ความเข้มแข็ง มาปกปิดเรื่องราวที่แสนเศร้าเอาไว้ โดยเป็นการเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองเป็นตัวสำรอง และพยายามอย่างมากอยากที่จะรักษาหญิงสาวคนหนึ่ง หลังจากภาพยนตร์เรื่องยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียมเข้าฉาย ยอดผู้เข้าชมก็ทะลุกว่า4ล้าน8แสนครั้ง และกลายเป็นรองแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศของปีนั้น แถมยังทำให้เขาคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ของ Blue Dragon Film Awards อีกด้วย หลังจากเรื่องยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม กระแสความนิยมของนักแสดงนำชายและหญิง ก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จอนจีฮยอนกลายเป็นนักแสดงระดับตัวแม่ ชาแทฮยอนเองก็บูมมากเช่นกัน นอกจากงานภาพยนตร์และซีรีส์แล้ว ชาแทฮยอนก็เริ่มพัฒนาความสามารถในด้านต่างๆด้วย เขาเป็นพิธีกรรายการวิทยุ FM Popular Music with ชาแทฮยอน ของสถานีโทรทัศน์ KBS ซึ่งเป็นแชมป์คลื่นวิทยุของช่วงเวลานั้น ในขณะเดียวกัน เขาเองก็กลายเป็นนักร้องนักเต้นด้วย โดยปล่อย2อัลบั้มเดี่ยว ชื่อ Accident และ The BUK ซึ่งทำยอดขายทะลุ 300,000 อัลบั้ม ยิ่งไปกว่านั้น เพลงโปรโมทอย่างเพลง I Love You ก็กวาดแชมป์จากรายการเพลงใหญ่ๆต่างๆของเกาหลีได้สำเร็จ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโชว์การแสดงสด ก็จะเห็นเหล่าแฟนคลับที่กรี๊ดกราดอยู่ข้างล่างเวทีมากมาย ทำให้รู้สึกได้ถึงความฮอตของเขาในตอนนั้นได้เลย ส่วนในด้านการเป็นนักแสดง ชาแทฮยอนเองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ เขาไม่ได้จำกัดกรอบรูปแบบของบทตัวละคร และภาพยนตร์ที่เขาจะรับ ก็แสดงผลงานที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นมีภาพยนตร์แอนิเมชันของ Blue Sky Studios เรื่องฮอตันกับโลกจิ๋วสุดมหัศจรรย์ เขาได้รับเชิญให้พากย์เสียงฮอตันตัวเอกของเรื่องนี้ นอกจากจะมีการสืบทอดการพากย์เสียงมาจากพ่อแม่ ที่เป็นนักพากย์กันทั้งคู่แล้ว ต้องเข้าใจก่อนว่าเวอร์ชันภาษาอื่นๆของแอนิเมชันเรื่องนี้ ต่างมีนักแสดงตลกระดับบิ๊กเป็นผู้พากย์ทั้งหมด เช่นจิมแคร์รี จะพูดว่าชาแทฮยอนเป็นเบอร์หนึ่งแห่งวงการตลกเกาหลีในตอนนั้นก็ไม่เกินจริง และเส้นทางการแสดงที่เขาถนัดที่สุด คือการแสดงที่ผสมผสาน ระหว่างเสียงหัวเราะและน้ำตาได้อย่างลงตัว โดยในช่วงเวลานี้ เขาก็มีผลงานออกมาอยู่เรื่อยๆ เช่นถ้าเรื่องนี้จบ เรื่องนั้นก็ต่อทันที ตัวอย่างเช่น เรื่องรักบทใหม่ของนายเจียมเจียม ที่แสดงคู่กับซอนเยจิน หรือภาพยนตร์เรื่อง อีกนิยามรัก ที่แสดงร่วมกับจองวูซอง และอิมซูจองเป็นต้น และเรื่องสะดุดรักกับนายเจียมเจียม ซึ่งประกบคู่กับซองเฮเคียว ล้วนเป็นผลงานประเภทเดียวกัน เสียงตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในนั้นที่แอดประทับใจที่สุด กลับเป็นผลงานเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นัก อย่างเรื่องบาโบฉันจำได้ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเว็บตูนเกาหลีการ์ตูนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบาโบ ที่แสดงโดยชาแทฮยอน เนื่องจากอุบัติเหตุแก๊สรั่วในวัยเด็กทำให้เขามี IQ เหลือเท่ากับเด็ก 6 ขวบ และเป็นเหตุให้พ่อกับแม่เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่ ต่อมาเขาก็ได้เปิดแผงขายแซนด์วิชเพื่อเลี้ยงดูน้องสาว ทุกคืนเขาจะร้องเพลง Twinkle Twinkle Little Star พลางคิดถึงแม่ และเฝ้าฝันว่าคนที่เขาแอบรักในวัยเด็ก จะกลับมายังบ้านเกิดอีกครั้ง ในหนังเรื่องนี้ เราได้เห็นการแสดงที่เปี่ยมไปด้วยพลังในอารมณ์ของชาแทฮยอน แม้ว่าบทพูดจะไม่มากนัก แต่ด้วยรอยยิ้มซื่อๆของเขา ก็สามารถทำให้เราสัมผัสได้ถึงจิตใจที่บริสุทธิ์และอ่อนโยนของตัวละครบาโบได้ สิ่งที่ทำให้ความรู้สึกเศร้าหม่นๆ ไม่ใช่เพียงเนื้อเรื่องที่อบอุ่น แต่ยังมีความรู้สึกอิจฉาและละอายใจผสมอยู่ด้วย แม้ว่าบาโบจะไม่ฉลาดนัก แต่เขาก็เฝ้ารอคนที่เขารักมานานถึง 10 ปี และสุดท้าย เขาก็สมหวัง เพราะคำพูดของแม่ที่ว่า พี่ชายคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับน้องสาว บาโบจึงพยายามขายแซนด์วิชอย่างสุดความสามารถ และดูแลน้องสาวโดยไม่เคยปริปากบ่น นอกจากนี้เขายังมีเพื่อนที่พร้อมจะบริจาคอวัยวะเพื่อเขาอีกด้วย มันอาจฟังดูแปลก แต่แอดรู้สึกอิจฉาคนแบบเขาจริงๆ และคิดถึงรวมถึงซาบซึ้งในความรักที่บริสุทธิ์จากคนที่เคยรักเราเหมือนคนโง่เหล่านั้น ต่อไปมาเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ ในหนังเรื่อง ลูกหลานใครว่าป่วนซ่านายเจียมเจียมของปี 2008 ชาแทฮยอนรับบทแสดงเป็นอดีตนักร้องชายชื่อดังวัย 38 ปี ที่มีภาพลักษณ์เป็นไอดอล เดิมทีเขาใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดที่ทั้งหล่อและรวย แต่แล้ววันหนึ่ง กลับพบว่าตัวเองมีลูกสาวอายุ 22 ปี และหลานชายอายุ 6 ขวบเพิ่มเข้ามา การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายยุ่งเหยิงมาก โดยเขาต้องเผชิญกับปัญหาที่ต้องเลือก ระหว่างครอบครัวหรืออาชีพ เขาแสดงออกถึงการที่ตัวละครหลักต้องเผชิญหน้ากับความรับผิดชอบได้ออกมายอดเยี่ยมมาก จากตอนแรกที่คิดหาวิธีหลบหนี แล้วก็เริ่มปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่มีคนในครอบครัวอยู่ด้วย จนสุดท้ายก็เป็นครอบครัวที่ไม่อาจตัดขาดกันได้ ถึงแม้จะเป็นแนว comedy ที่เขาถนัด แต่การแสดงในซีนที่ละเอียดอ่อน เขาก็สามารถตีบทแตกได้ ซึ่งเกินจากที่คาดคิดไว้ เรื่องราวที่ดูแล้วคลายเครียดสนุกสนาน บวกกับการแสดงที่น่ารักของครอบครัวทำให้เรื่องนี้กลายเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ สามารถทำให้ผู้ชมเดินอมยิ้มออกมาจากโรงหนังได้ นอกจากนี้ยังได้แชมป์ Box Office ของปีนั้นด้วย ถือเป็นการสร้างจุดไคลแม็กซ์อีกจุดในอาชีพการงานของเขา ต่อมาหนังเรื่อง ผีวุ่นวายกับนายเจียมเจียมของปี 2010 ก็เป็นผลงานที่โดดเด่นของชาแทฮยอนเช่นเดียวกัน โดยหนังเรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับชายหนุ่ม ที่หลังจากถูกเลิกจ้างโดยไม่มีสาเหตุ ก็พยายามจบชีวิตตัวเองแต่ไม่สำเร็จ จากนั้นก็บังเอิญพบว่า ตัวเองมีความสามารถในการมองเห็นผีได้ และเป็นเรื่องราวที่ถูกดวงวิญญาณสี่ดวงตามตื้อ ถึงแม้ว่าเดิมทีเขาจะถนัดเล่นบทคนโชคร้าย แต่คราวนี้เขาต้องถูกผีสี่ตนผลัดกันเข้าสิงร่าง เพื่อมาทำความปรารถนาที่หวังไว้ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ให้สำเร็จ ซึ่งนั่นเท่ากับว่า คนคนเดียวต้องแสดงถึง 5 บุคลิกที่แตกต่างกัน เขาได้โชว์ศักยภาพความสามารถในการแสดงที่น่าทึ่งออกมา ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ในช่วงแรกผู้ชมยังคงหัวเราะไปกับความเปิ่นฮา แต่เบื้องหลังความตลกนี้ ที่จริงยังมีหลุมพรางมากมาย ที่ถูกสอดแทรกไว้อย่างเงียบๆมาตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อดูถึงตอนหลังๆ ป๊อปคอร์นที่เคยอยู่ในมือ ก็กลายเป็นห่อกระดาษทิชชู่ที่ถูกใช้ไปจนหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จริงๆ แล้วเรื่องนี้เป็นหนังผีฮาๆแท้ๆ แต่ทำไมผู้ชมรอบข้างจากที่หัวเราะอยู่ก็ร้องไห้ ถึงแม้เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติจะมีช่องโหว่อยู่ และในตอนนั้น ชาแทฮยอนเองก็ไม่มีนักแสดงระดับตัวแม่มาช่วยสมทบ ทว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เสียหาย คอมเมนต์ของหลายคน เกี่ยวกับหนังเรื่องผีวุ่นวายกับนายเจียมเจียม ในตอนที่เห็นเขายัดคิมบับเข้าไปเต็มปาก แล้วกลืนลงคอพร้อมวิ่งสุดชีวิต พูดได้ว่าสามารถเดาเหตุการณ์ต่อไปได้ แต่กลับเดาตอนจบจริงๆไม่ออก โดยหลังจากน้ำตาแห้งไป ภายในใจกลับรู้สึกอบอุ่นไปกับเรื่องราวนั้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะบทบาทของตัวละครเหมือนกันมากเกินไปไหม ถึงทำให้เส้นทางการแสดงของเขาเหมือนถูกกำหนดแนวเอาไว้แล้ว หรือเพราะรสนิยมของผู้ชมได้เปลี่ยนไป ทำให้ต่อมา ชาแทฮยอนตกอยู่ในช่วงเวลาที่คะแนนผลงานออกมาแบบกลางๆ ถือเป็นช่วงกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขาเองก็เคยแสดงออกว่าอยากแสดงผลงานแนวอาชญากรรมระทึกขวัญ หรือตัวร้ายที่ตรงข้ามกับชีวิตจริงของตัวเองดูบ้าง แต่งานส่วนใหญ่ที่เขาได้รับ มักจะเป็นบทแนวเดียวกัน แม้จะมีคำเชิญให้เล่นแนวระทึกขวัญอยู่บ้าง แต่ความลึกซึ้งของบทกลับยังไม่เพียงพอ ทิศทางของเรื่องง่ายเกินไป จนสามารถเดาตอนจบได้ ดังนั้นเขาจึงไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนแนวการแสดงเลย ต่อมา ชาแทฮยอนจำใจพยายามจะย้ายไปเติบโตในจอแก้ว โดยรับแสดงซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายคลาสสิก และละครย้อนยุคแนวจอมเวทอย่างเรื่อง จอนวูชิก สุภาพบุรุษจอมยุทธ ซีรีส์เรื่องนี้ใช้คอมพิวเตอร์เข้าช่วย และ footage ฉากศิลปะการต่อสู้มากมาย บวกกับเป็นละครย้อนยุคที่เขาเคยแสดงน้อยมาก เดิมทีคิดว่าจะสามารถใช้เรื่องนี้เปลี่ยนแนวการแสดงใหม่ได้ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับทำให้ผู้คนผิดหวัง อีกหนึ่งผลงานของสถานีโทรทัศน์ KBS คือซีรีส์เรื่องโปรดิวเซอร์หน้าใสหัวใจกุ๊กกิ๊ก ที่รวมนักแสดงแถวหน้าอย่างคิมซูฮยอน กงเคียวจิน และไอยูมาร่วมแสดง โดยได้ผู้เขียนบทจากซีรีส์ชื่อดังเรื่องยายตัวร้ายกับนายต่างดาว และผู้กำกับจากรายการ One Night Two Days และซีรีส์เรื่อง Full House มาร่วมทีมสร้าง ด้วยความที่เป็นผลงานแรกของคิมซูฮยอน หลังจากบทบาทโดมินจุนยายตัวร้ายกับนายต่างดาว ซีรีส์เรื่องนี้จึงสร้างกระแสฮือฮาตั้งแต่ก่อนออกอากาศ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ แม้จะมีนักแสดงแถวหน้า และทีมงานระดับมือทองมาร่วมงาน แต่เรื่องโปรดิวเซอร์หน้าใสหัวใจกุ๊กกิ๊กกลับไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่คาดไว้ และจบลงด้วยคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างกลางๆ และดูจะไม่ดีนัก แต่ความล้มเหลวที่พูดถึงนี้ ยังเทียบไม่ได้กับยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม2ในปี 2015 ซึ่งเป็นผลงานร่วมทุนสร้างระหว่างจีนและเกาหลี ภายใต้การโปรโมทว่าเป็นภาคต่อที่แท้จริงจากทีมงานเดิม แต่ผลงานที่ออกมากลับย่ำแย่สุดๆ โดยตั้งแต่เปิดเรื่อง หนังเล่าถึงตัวละครของจอนจีฮยอน ที่ไปบวชเป็นแม่ชี พร้อมกับปรากฏตัวในลุคโกนหัวสุดเท่ ซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับผู้คน ที่เคยหลงรักเธอในฐานะเทพธิดาแห่งวัยเยาว์ หลังจากนั้นพล็อตเรื่องก็ออกทะเล และไร้เหตุผลจนแค่การวิจารณ์ ก็อาจนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องได้ การที่วิกตอเรียซ่งมารับบทแทนจอนจีฮยอน กลับยิ่งทำให้ผู้ชมรู้สึกอึดอัดแทน การแสดงของเธอไม่สามารถทดแทนความทรงจำที่คนดูมีต่อภาคแรกได้ ในขณะที่ตัวละครคยอนอู ที่เดิมทีถูกวางให้เป็นหนุ่มอบอุ่นแสนซื่อ ในภาคนี้กลับดูเหมือนคนประหลาดที่ถูกกลั่นแกล้งตลอดเวลา โดยหนังเรื่องนี้ไม่เพียงล้มเหลวในการสานต่อความสำเร็จของภาคแรก แต่ยังทำลายภาพลักษณ์ของตัวละครที่คนดูเคยหลงรักอีกด้วย แม้ว่าผลงานในสายภาพยนตร์และซีรีส์อาจไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากนัก แต่ชาแทฮยอนกลับประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการวาไรตี้ โดยตั้งแต่ปี 2012 เขาได้เป็นพิธีกรประจำรายการวาไรตี้ยอดนิยมของ KBS อย่าง One Night Two Days นอกจากนี้เขายังร่วมกับเพื่อนสนิทที่เกิดในปีมังกร อย่างคิมจงกุก และจางฮยอกทำหน้าที่พิธีกร ในรายการ Dragon Cub Childhood Romance และยังโชว์ความสามารถด้านการพูดในรายการทอล์กโชว์ชื่อดัง อย่าง Radio Star โดยในแต่ละรายการ เขาแสดงให้เห็นถึงความตลกและเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติ ชาแทฮยอนมักใช้สายสัมพันธ์ทองคำของเขาในวงการบันเทิง เชิญดาราดังๆ ที่ปกติไม่ค่อยปรากฏตัวในรายการวาไรตี้มาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งสร้างจุดไคลแม็กซ์ให้กับรายการอยู่บ่อยครั้งทำให้เขาได้รับความรักและการสนับสนุนจากผู้คนจำนวนมาก ต่อมาในปี 2017 ชาแทฮยอนได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เรื่องฝ่าเจ็ดนรกไปกับพระเจ้า ซึ่งรวมนักแสดงระดับแถวหน้าอย่างฮาจองอู จูจีฮุน อีจองแจ และมาดงซอก โดยชาแทฮยอนรับบทเป็นชายผู้เดินทางสู่ปรโลก เพื่อเผชิญการพิพากษา แม้จะเป็นบทสมทบ แต่เขาก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ผสมผสานความตลก และดราม่าเข้าด้วยกัน จนทำให้ผู้ชมทั้งหัวเราะและน้ำตาซึมได้ การแสดงของเขาเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญ ที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม จนสามารถก้าวขึ้นเป็นนักแสดงในภาพยนตร์ที่มีผู้ชมเกิน 10 ล้านคนได้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความสามารถที่หลากหลายของชาแทฮยอน ต่อมาในปี 2020 หลังจากเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับการพนัน ที่ทำให้ชาแทฮยอนต้องใช้เวลาในการทบทวนตัวเองมากกว่า 1 ปี เขาก็กลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้ง โดยการแสดงในซีรีส์สืบสวนของ OCN เรื่องทีมบูลด็อก งานสืบสวนนอกเวลา ในบทตำรวจสืบสวนคดีอาชญากรรม ในขณะเดียวกัน TVN ก็ประกาศให้เขาร่วมกับอีซึงกิ เพื่อเป็นพิธีกรในรายการวาไรตี้ใหม่ ชื่อ Hometown Flex ที่ออกอากาศในเดือนกรกฎาคมปี 2020 แม้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เขาจะหายไปจากวงการ แต่จากกระแสตอบรับในปัจจุบัน ดูเหมือนผู้ชมส่วนใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนการกลับมาของเขาอย่างเต็มที่ ดังนั้นเชื่อว่าในอนาคต เราจะได้เห็นผลงานของชาแทฮยอนอีกมากมาย ชาแทฮยอนไม่เพียงเคยแสดงในผลงานระดับคลาสสิกมากมาย แต่ยังได้แสดงความสามารถในบทบาทอื่นๆ เช่นนักร้อง ดีเจวิทยุ และพิธีกรในรายการวาไรตี้ต่างๆ ที่ถ่ายทอดได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในช่วงหลัง เขายังได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเอง และเริ่มเข้าสู่วงการผู้กำกับ โปรดิวเซอร์ และวางแผนรายการ ถือเป็นศิลปินที่มีความสามารถรอบด้านคนหนึ่ง นอกจากนี้ เขายังเป็นสามี และเป็นพ่อที่ดีในชีวิตส่วนตัว และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในวงการบันเทิง ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่า เขาคือคนมีอิทธิพลในฐานะที่เป็นแบบอย่าง และเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับศิลปินรุ่นใหม่อีกด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ